คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา จิตใจของข้าพงหลายสงบคอยท่าพระเจ้าแต่องค์เดียว ความรอดของข้าพงหลายมาจากพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของทุกๆคนที่เชื่อวางใจในพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ความรักมั่นคงเป็นของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสนองมนุษย์ตามการงานของเขา พระสัญญาทุกข้อของพระองค์เป็นความจริง ในพระองค์นั้นไม่มีเงาความปรวนแปร ทุกๆสิ่งจำต้องสำเร็จตามพระวจนะของพระองค์พระนามของพระองค์สูงส่งเหนือนามอื่นใดทั้งปวง พระจักริดของพระองค์ก็อัศจรรย์ พระอื่นใดเล่าจะเทียบเคียงกับพระองค์ได้ พระองค์ทรงกอบด้วยพระคุณซ้อนพระคุณ และทรงสำแดงหนทางแห่งความรอดของพระองค์แก่คนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับการปกป้องคุ้มครองในการหลับนอนของข้าพงหลายมาตลอดทั้งคืน และขอบคุณองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงปลุกข้าพงหลายให้ตื่นขึ้นก่อนอรุณในเช้าวันนี้ เพื่อจะได้ใช้เวลาในการสามัคคีธรรมกับพระองค์ และเพื่อรับการเจิมที่สดใหม่ รับกำลังใหม่สำหรับการดำเนินชีวิตอีกหนึ่งวันในวันนี้ ตามพระประสงค์ของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าถึงแม้ปัญหาหลายอย่างยังค้างคาอยู่ แต่ข้าพงหลายก็เชื่อว่าพระองค์จะทรงนำและทรงเมตตาช่วยข้าพงหลายผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า ยามใดที่ข้าพงหลายละเลยไม่สะสมพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจ ไม่มีวินัยในฝ่ายวิญญาณ ยามนั้นจิตใจภายในก็เริ่มเอนเอียงไปเลียนแบบคนในยุคนี้ จนกระทั่งบางครั้งก็เข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับการงานของเนื้อหนัง ใช้อารมณ์ความคิดของตนเอง มากกว่าที่ใช้ความคิดของพระองค์ จึงทำให้ตกจากระดับอันควร ก่อคดีบาปซ้อนบาปต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ และนมัสการพระองค์ด้วยใจที่สกปรก กลายเป็นคนที่น่าซื่อใจคด ให้เกียรติพระองค์แต่ปาก แต่จิตใจภายในกลับคิดกบฏต่อพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิด ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงสร้างใจที่สะอาดขึ้นใหม่ ภายในข้าพงหลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ทุกๆครั้งที่ข้าพงหลายนึกถึงพระดำรัสตักเตือนของพระองค์ที่ทรงตรัสไว้ว่า และถ้าท่านอธิษฐานขอต่อพระองค์ เรียกพระองค์ว่าพระบิดาผู้ทรงพิพากษาทุกคนตามการกระทำของเขา โดยไม่มีอคติ จงประพฤติตนด้วยความยำเกรงตลอดเวลาที่ท่านอยู่ในโลกนี้ โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเมตตาช่วยข้าพงหลาย สามารถที่จะเอาชนะจิตใจตนเอง และมีความยำเกรงเชื่อฟังประพฤติตามพระดำรัสตรัสสั่งของพระองค์ ทั้งในการประกาศเป็นพยาน การสร้างสาวก ตลอดจนการดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่างแก่คนที่เชื่อทั้งพวง ทั้งในทางวาจาและการประพฤติ ในความรัก ในความเชื่อ และในความบริสุทธิ์ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรให้การงานของข้าพงหลายจำเริญขึ้น และสำเร็จผลเป็นอย่างดี ขอให้บรรดาลูกหลานในครัวเรือนของข้าพงหลาย มีความยำเกรงต่อพระองค์ และรอดพ้นจากเล่ห์กลของบาปต่างๆด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน